ส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ ค่าเงินบาทที่ยังคงเห็นการอ่อนค่าลงนะคะ น่าจะส่งผลให้ในส่วนของการกำไรในฝั่งรองตัว USD U13 เนี่ยยังมีความได้เปรียบอยู่ในช่วงนี้ โดยถ้าดูในส่วนของตัวเลขความเชื่อมั่นบริโภคของสหรัฐที่รายงานออกมาเมื่อคืนนี้เนี่ยลดลง จากที่คาดการณ์กันเอาไว้ ก็ดูแล้วเนี่ยเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ให้ อ่อนค่าลงในช่วงสั้นๆ แต่ว่ามองว่าประเด็นในเรื่องของ QE เองเนี่ยที่ยังดูมีความไม่แน่นอนว่าเฟดจะมีการปรับลด ขนาด QE ลงในช่วงเดือนตุลาคมนี้หรือเปล่า หลังจากที่เจ้าหน้าที่เฟด เองเนี่ยก็ออกมาให้ความเห็นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกัน แล้วก็ยังมีประเด็นในเรื่องของ การหารือด้านงบประมาณของสหรัฐ แล้วก็ความกังวลว่า ถ้าหากว่าไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการปิดหน่วยงานราชการ แล้วก็ในส่วนของการผิดนัดชำระ ก็ทำให้ดูเหมือนว่าตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญเนี่ยยังคง เห็นการฟื้นตัวขึ้นมา แต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด โดยในส่วนของนักลงทุนเองก็ยังเลือกที่จะหลีกเลี่ยงในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามความคืบหน้าในประเด็นต่างๆต่อไป แต่ว่าถ้าดูในส่วนของค่าเงินบาทในบ้านเราเนี่ยก็เผชิญ แรงขายทำกำไร ในเรื่องของนักลงทุนต่างชาติที่ขายออกมาในฝั่งของตลาดหุ้น ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 อีก 2,500 กว่าล้านบาท ก็ดูแล้วเนี่ย ยังน่าจะทำให้ภาพการเคลื่อนไหว ของตัว USD U13 เนี่ยน่าจะอิงในทางบวกได้ต่อแม้ว่าจะมีความผันผวนระหว่างวันตาม แนวโน้มของการอ่อนค่าลงในช่วงสั้นๆของค่าเงินบาท มองว่าถ้ามีจังหวะย่อตัวลงมาระหว่างวัน แต่น่าจะยืนเหนือระดับ 31.40 บาทได้ก็ยังสามารถเข้าไปเปิดสถานะรองในส่วนของ นักลงทุนที่จะเข้าเก็งกำไรในสถานะใหม่ ส่วน สถานะรองเดิมเนี่ยให้ไปทยอยทำกำไรที่บริเวณ 31.50 บาท โดยมี factor ที่ยังต้องรอติดตามดูกันอยู่ก็คือในส่วนของตัวเลขส่งออกที่จะมีการรายงานออกมาจากกระทรวงพาณิชย์ในวันพฤหัสนี้ แนะนำให้ปิดสถานะตัดขาดทุนทั้งหมดถ้าหากว่าหลุดระดับ 31.32 บาทลงมา ส่วน Safety in the Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะเห็นการ rebound ได้บ้าง แต่ก็ ยังไม่น่าจะยืน เหนือระดับ 980 จุด โดยถ้าดูในส่วนของหลายๆปัจจัยเองเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามทั้งในเรื่องของความไม่แน่นอนเกี่ยวกับงบประมาณของสหรัฐ แล้วก็ ประเด็นในเรื่องของการปรับลด QE รวมถึง ภายในเองเนี่ยก็ยังต้องจับตาในเรื่องของพรบเงินกู้ 2 ล้านล้าน แล้วก็ตัวเลขการส่งออก ซึ่งก็ดูค่อนข้างคาดหวังว่าตัวเลขส่งออกจะฟื้นตัวขึ้นได้บ้าง แต่ว่า ถ้าออกมาผิดคาดเนี่ยก็มองว่าคงจะเป็นแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง แล้วก็อาจจะเป็นแรงกดดันให้ส่วนของฟันฟลอเนี่ย ไหลออกจากตลาดหุ้น แล้วก็ในส่วนของตัว ตลาด อนุพันธ์ จึงแนะนำว่าในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนให้รอจังหวะที่ S50 U13 อาจจะมีดีดกลับขึ้นมาแถวๆ 975 จุด เพื่อเข้าเก็งกำไรในฝั่ง short ยังมีโอกาสที่จะเห็นการปรับตัว ลงไปทดสอบระดับ 960 แล้วถ้าหลุดลงไปก็ 956 จุด ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ 980 จุด ส่วน Gold Future วันนี้น่าจะเห็นการ ดีดกลับขึ้นไปก่อน แต่ว่าคงจะไปชะลอแถวระดับ 19,750 ถึง 19,800 บาท เป็นไปตามทิศทางของราคาสปอตที่มองว่ายังไม่น่าจะผ่านระดับ 1,332 เหรียญ แม้ว่าจะได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อที่เข้ามาในช่วงที่ราคาปรับตัวร่วงลงเข้าใกล้ระดับ 1,300 เหรียญ แล้วก็ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิค ในช่วงสั้นๆ แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของอุปสงค์ในตลาดปัจจุบันเอง ก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำ แล้วก็ดูมีความคาดหวังในเรื่องของตัวเลขแรงงานสหรัฐที่จะมีการรายงานออกมาสัปดาห์หน้าว่าจะออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็ทำให้เป็นแรงหนุนในเรื่องของประเด็นที่เฟดจะปรับลด QE ในการประชุม ครั้งหน้าหรือว่าอาจจะเป็นการประชุมในรอบเดือนธันวาคมนี้ ฉะนั้นจึงมองว่าราคาทองคำสปอตอาจจะยังไปไหนได้ไม่ไกล แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงก็ทำให้ เป็นแรงหนุนต่อราคา Gold Future ในช่วงสั้นๆ แนะนำว่าสถานะ short GFV13 เดิมเนี่ยอาจจะต้องปิดความเสี่ยงออกไปก่อนถ้า เห็นการดีดตัวของราคาขึ้นมาที่ระดับ 19,800 บาท แต่ถ้าไม่ถึงบริเวณดังกล่าวก็ยังสามารถ คงสถานะ short ต่อไปได้เพื่อรอทำกำไรเมื่ออ่อนค่าลงมาที่ระดับ 19,500 หรือว่าต่ำกว่า แต่ถ้า ปิดความเสี่ยงในส่วนของตัว GFV13 ไปแล้วเนี่ยคงจะต้องรอจังหวะเพื่อเข้าลงทุนใหม่อีกครั้ง ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นก่อน แต่ก็มองว่า แถวระดับ 3,420 บาท ในส่วนของ BURV 13 เนี่ยดูที่บริเวณดังกล่าว ถ้า ยังไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าในส่วนของเงินบาทเนี่ยจะอ่อนค่าลงมาแต่ระดับ 31.42 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้านี้ โดย ยังคงต้องติดตามดูรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐประจำสัปดาห์ก่อนจาก EIA ในคืนนี้ ที่คาดการณ์ว่าจะปรับตัว ลงไปยังระดับต่ำสุดในรอบ 18 เดือน โดยมองว่าน่าจะร่วงลงประมาณ 1.1 ล้านบาร์เรล หลังจากที่ในส่วนของรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบจาก API เมื่อคืนนี้เนี่ยปรับตัวลดลงประมาณ 54,000 บาร์เรล นอกจากนี้ก็คงยังต้องตามดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งยุโรปก็คือตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของเยอรมนี รวมถึงในส่วนของตัวเลขยอดขายบ้านใหม่แล้วก็ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนของสหรัฐในคืนนี้ มองว่าในส่วนของ BRV 13 เนี่ยถ้าขึ้นไปถึงระดับ 3,420 บาทอาจจะต้องปิดสถานะ short ตัดขาดทุนออกไปก่อนแล้วก็รอจังหวะ short ใหม่แถวระดับ 3,480 บาทแต่ว่าถ้าไม่ถึงบริเวณดังกล่าวยังให้คงสถานะ short เดิมต่อไปได้ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์